สวัสดีครับ FC ช่องมุก วรพงษ์ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับมื้อนี้ก็สิพาไปฟังเรื่องราวเนาะเกี่ยวกับเรื่องที่เรื่องทางที่ทางอ่าทางน้องอุ๋งอิ๋งเนาะที่เป็นปลูกบ้านอยู่ตรงบริอ่าที่ศรีสะเกษเนาะซึ่งมีบริเวณกว้างขวางเป็นที่นานะแล้วก็เป็นที่ที่ว่าเพิ่นถมดินไว้เนาะอืมบางคนอาจจะบ่เข้าใจว่าที่ทั้งหมด11ไร่นี่ น้องอิ๋งซื้อไว้หมดบ่หรือจั่งใดหรือแบบใดหรือทางพ่อแม่เพิ่นแบบใดเป็นที่มรดกล่ะหรือจั่งใดเนาะเรามาฟังเรื่องราวที่ทางอ่าอาจารย์ต่ำนครินทร์เนาะเพิ่นไปว่าไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วเพิ่นก็ได้ไปคุยกับทางพ่อเอกเนาะอ่าถามไถ่กันแล้วก็เอาเรื่องราวมาบอกว่าพี่น้องให้ฟังกันว่าอ่าพี่น้อง FC ก็จะได้คลายข้องใจเนาะอ่าเรามาฟังเรื่องราวระหว่างอ่าทั้งพ่อเอกกับทั้งอาจารย์ อ่าครูต่ำนครินทร์เนาะเป็นคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เรื่องทางของน้องอาจจะเป็นแบบไหนลองไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ
เป็นพื้นที่ทุ่งนาเดะเนาะแม่นบ่ครับ
แต่ก่อนเป็นก็มาถมอยู่นี่ก็
อืม
ประมาณจักปีแล้วบ่สี่ปีแล้ว
ประมาณสี่ปี
ครับ
อ๋อ
แต่ก่อนก็ก็ถมไปซื่อๆแต่ว่าในเฮ็ดหยังมีแต่ของงัวกับเถียง
อืม
มาอยู่ตั้งแต่พุ่นล่ะ
มาตอนมาตอนแรกแรกนี่คือช่วงใดช่วงหน้าหน้าใด
ช่วงที่มาอยู่นี่ก็มาอยู่ช่วง ประมาณอ่าช่วงโควิดก่อนโควิดเนี่ยแหละมั้งครับ
ครับ
ครับก่อนโควิดอยู่แล้วมาถมไว้ออกมาอยู่
อืม ช่วงหน้าฝนหน้าหยังก็ยากเนาะ
ครับ
ลางเทื่อ
ที่แรกก็มาเฮ็ดเฮ็ดห้องน้ำไว้ก่อนแล้วก็มาเฮ็ดเถียงเถียงนากับของงัว
ครับ
มาอยู่นี่อยู่ในบ้านมันเรือนมันอยู่ติดกัน
ครับวุ่นวายเนาะลางเทื่อก็มันคนมันหลายคน
ที่ร้องเพลงร้องหยังมันบ่ค่อยสะดวก
แม่นครับ
มันซ้อมอยู่ข้างหน้า
อืม
ก็เลย
มันอยู่ทางนอกแม่นอยู่ทางนอกก็
อยู่นี่ซ้อม ซ้อมเบิดคืน
อยู่ทางนอกก็สบายใจกว่าเนาะ
ครับ
ผมก็ยังผมก็ยังอยาก
มัก มักแบบนี้นำนะกำลังสิออกมาอยู่ข้างหน้าเลยมักแบบ
แม่นครับ แต่ขนาดผมเองก็ยังอยากอยู่ทางนอกคือกันเดะมาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือกันมักแบบนี้คือกันเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปซั้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าคน
แต่ก่อนนี่ก็ปลูกผักปลูกหยังหลาย แต่ก่อนมีเวลาอยู่บ้านนะครับปลูกผักปลูกหยังไว้หลาย
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่มีเวลาอยู่ก็บ่ได้
อืม มีแต่ไปก็ไปแหล้วช่วงนี้
ตอนนี้ก็มาเฮ็ดห้องน้ำไว้ก่อนแล้วก็มาอยู่แล้วก็มาเฮ็ด
ไอ้ชั้นยี่สิบ
อยู่เฮ็ดกระท่อมเฮ็ดเถียงนั่นล่ะหม้องคอกงัวนี่ล่ะ
ครับ บัดนี้พื้นที่นี่มันมีจักไร่จักงาน
ซีซี
เดี๋ยว
พื้นที่หม้องผมนี่บ่
เอา
พื้นที่พื้นที่หม้องถม
คือจั่งใด โอ้หม้องเบิดนามันมีอยู่11ไร่ครับ
อ๋อ
อาจารย์
แต่ได้ข่าวว่าคือจั่งว่าซื้อนาซื้อหยังบ่แม่นบ่
นาบ่บ่เอาหม้องแต่หม้องเฮ็ดเรือนเนี่ยนะครับ
อ๋อซื้อซื้อซื้อ
บ่แม่นว่าซื้อแบบเบิดจังซี้นะ
ซื้อแต่หม้องเฮ็ดเรือนเนาะ
น่าจะตามน่ะ
ครับ
อ๋อในส่วนในส่วนนี้
บางคนเขา บางคนเข้าใจผิดว่าทั้ง11ไร่จังซี้นะครับ
อืม
อ๋อเพราะว่าแต่นี่แต่พอหม้องเฮ็ดเรือนนี่ล่ะครับ
ครับ
ก็
อืม
ที่แรกนั่น ที่แรกพ่อกับแม่หน่อยนะเขาบอกคุณกับยากับปู่หยังก็เข้าใจอยู่ดอกเพิ่นว่าเพิ่นหายซื่อๆล่ะแต่ว่าบ่สบายใจนะ
บ่สบายใจเนาะก็ย้านอ่าพี่น้องย้านอันนี้เว้ากันแหน่ก็เลยแบบคือว่าเอาความสบายใจว่าอ่าซื้อซื้อเป็นดินเจ้าของเลย
แม่น แม่นครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ทันได้ดังแล้วก็มาอยู่นี่ก็คิดว่าส่วนนี้คือ คือว่าเป็นของทางนี้นะของแม่หน่อยคือสามสามคนที่มาอยู่นำกันนี่คือว่าสิเอาหม้องนี้เป็นเป็นของเจ้าของเลยอยู่ตั้งแต่บ่ทันได้ดังแล้วครับ
อืม ครับ อ๋อ
บัดนี้แม่หน่อยมันก็บ่ค่อยสบายใจเพิ่นก็เลยว่าก็ซ้ำว่าให้เพิ่นใส่ไปเลย เอาเอาเงินให้เพิ่นกับเขาก็ยังแล้วว่าให้ใส่ไปเลย
ครับ ครับ
เขาสิบัดนี้ทั้งแม่ทั้งย่าทั้งหยังมันก็ว่าเพิ่นก็ย้านเขาว่ากันว่าอยู่นำกันคือเอาให้คือเอาให้ซื่อๆจังซั่นจังซี่นะ
แม่นเพราะว่าพี่น้อง แม่นพี่น้องมันมีหลายผู้หลายคนนะครับบางเทื่อก็เข้าใจอยู่ดอกในส่วนนี้
ครับ
เพราะว่า
ว่ามาอยู่มาอยู่นำกันหยังคือสิขายให้กันจังซั่นจังซี่
ครับ
ก็เลยให้สบายใจนะ
แม่นแม่น
ก็เลยว่าก็ซ้ำซอยเพิ่นนำล่ะเอาเงินให้เพิ่นไปก็ถือว่า
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็คุยไป คุยไปหลายช่องหลายหยังแล้วครับเขาก็ถามเรื่องนี้ครับ
อ๋อ ครับ
ตัวนี้ก็
นี่คืออยู่ในเดี๋ยวให้อันพ่อเอกพาเบิ่งแหน่ว่าประมาณพื้นที่งานประมาณช่วงใด
อันเขตก็คือเขตตัวนี้แหละครับ
อ๋อ
เขตคลองนี่คือสุด
ติดคลอง
สุดไปพุ่นพุ่นละใกล้ๆ
อ๋อ แล้วก็
ฝั่งนั้นก็ที่แนมเห็นนั่นคือ
ฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่ฝั่งที่ว่าหัดไอ้ที่ว่าเป็น เป็นเป็นดินเป็นแปลนเนาะ
ครับเป็นแป้นเป็นสุดพุ่นเลย
นะครับ อ๋อ
ฝั่งนั้นก็แนมไปก็สิเห็นแนว แนวลวดนะ
สุดสุดต้นไม้บ่
เลยต้นไม้ที่
เลยเลยต้นไม้ไปอีก อืม
ตัวนั้นก็สิเป็นแนวลวดลวดที่ล้อมรั้วนั่นล่ะแต่ต้องขึ้นฮอดพุ่นเลย
อ๋อ
เป็นแนวมันเป็นแนวสี่เหลี่ยม
อ๋อ ครับ
พอดีเลยครับมันเหมือนมันสิบเอ็ดไร่
นี่คือพื้นนี่คือพื้นที่
ครับ
พื้นที่ที่เป็นส่วนของเจ้าของเอง
ครับ
อ๋อ ครับ นี่มันก็สิเป็นทางดำเนาะทางดำชนบทนี่แต่ว่าเพิ่งเฮ็ดโดนปานใดตัวนี้ก็บ่ทันโดน
มันมี อะไรเงี้ย ไปเปิดดูไป ตอนเปิดฝา
ทาง
ปานใดเนาะ
เต็มเลย
ครับ
ทางตัวนี้ก็
เปิดมาแล้วมีแปะไว้เบาๆแค่แบบแง้มไปนิดนึงอะจะโงกไปดูเอาเหมือนเต็ม
ประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณห้าหกปีครับ
มันเป็นมันเป็นทางคอนกรีตมาก่อนบ่หรือเป็นทางดินแต่ก่อน
ห้องเลย
แต่ก่อนเป็นคอนกรีต
ยกมืออย่างนี้เลย
เป็นคอนกรีตบัดนี้เราก็
ตลาดย่างครับ
อืมก็เลยมันก็สิมาตรฐานกว่ากัน
แต่ก่อนตอนที่มาอยู่ใหม่ๆก็ผมไว้ไฟก็กำลังมา ไฟก็มาพอดีเลยนะก็เลยเดี๋ยวออกมาอยู่
ครับ อืมสังเกตสังเกตเสายังใหม่อยู่เนาะ
มีไฟ ครับมีไฟพอดีเลย
เสายังใหม่อยู่พี่น้องนะครับ
มาอยู่กับมีจอน้ำจอไฟก่อนที่หาน้ำแล้วก่อนแล้วก็มาอยู่
ก็ถือว่าเอ่อไปเดินทางมาสะดวกสบายกว่าเก่าอยู่เพราะว่ามัน อ่า ทางก็บ่ได้ขี้ร้ายแรง
ถ้าเป็นหน้าฝนนี่สิดูสิงามเลยอยู่แถวนี้สะเขียว
ครับ
อยู่มวนครับ อากาศดี
ปลูกต้นไม้แหน่จักหน่อยเนาะ
ครับต้นไม้ก็เดี๋ยวก็สิปลูกอยู่ต้นไม้
นะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแหน่
ตอนนี้บ้านได้ปลูกตะกี้กับเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังอยู่นี่แหละครับอยู่คลองเลี้ยงปลาเข็งเลี้ยงหยัง
ปลาเข็งใหญ่
ปลาเข็งใหญ่สี่ตัวโลห้าตัวโล
ครับ
ขายก่อนอุ้งยิงสิไปหมอลำก็ขาย
อืม
ไอ้ออกเบิดพอดี
นี่คือคันบ่อยากให้มันร้อนแรงเนาะคันแม่นเกิดว่าเฮ็ดเรือนขึ้นแล้ว มีต้นไม้มีหยังแหน่ให้มันเป็นร่มเป็นหยังพอได้ผูกเปลนอนเปหยังบัดยามอ่าเจ้าของพักผ่อน
เนี่ยครับ
มันจั่งสิบ่ร้อนแรง